สำหรับ Takeshi Special Report ในวันนี้ผมอยากจะมา cover ในเรื่องของ Division ที่ไปแถลงข่าวในงาน Gamescom ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเกี่ยวกับ Division Franchise รายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับเรื่องแรกที่เราทราบกันดี Year 7 Season 1 Crossroads นั้นมันกำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของมัน ซึ่งจากการแถลงข่าวในครั้งนี้เราได้ทราบเลยว่า Year 7 Season 2 The Pack นั้นจะมีการเปิดตัวในตัวเกมจริง วันที่ 9 กันยายน ปีนี้ และในเดือนกันยายนเช่นเดียวกันทางฝั่งของ Division Resurgence เกม Division บนมือถือนั้นจะมีการเปิดให้ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่ง ในเดือนกันยายนปีนี้เช่นเดียวกัน ถัดมาหลัง Year 7 Season 2นั่นคือส่วนของ Year 7 Season 3 เราก็ได้รับชื่อของมันแล้วว่าสำหรับซีซั่นนั้นจะมีชื่อว่า Mutiny ซึ่งข้อมูลที่สำคัญที่เราได้รับสำหรับซีซั่นนี้นั่นคือ ลูกเล่นของมันนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับการที่เราจะมี NPC เป็นเพื่อนของเราระหว่างที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งระยะเวลาของ Year 7 Season 3 นั้นเขาจะรันมันไปจนถึงมีนาปีหน้า ซึ่งจะครบรอบ 10 ปี Anniversary สำหรับเกม Division Franchise ตั้งแต่ภาค 1 ไล่มาถึงภาค 2 ซึ่งรายละเอียดของ 10 ปี Anniversary นั้นเขายังไม่ได้เปิดเผยจากการแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งสิ่งสุดท้ายที่เขาได้พูดถึงนั่นคือเกมโหมดใหม่ที่จะมาในปีหน้าที่มีชื่อว่า Survivors ซึ่งสำหรับเกมโหมดนี้สำหรับใครก็ตามที่เคยเล่นเกม Division ภาค 1 มาแล้ว เราคงรู้จักกันดีกับเกมโหมด Survival ในเกม Division ภาค 1 ซึ่งเป็นสไตล์ Extraction Looter Shooter ในสไตล์ของเกม Division และถ้าอ้างอิงในส่วนของ Artwork ที่เขาได้โชว์สำหรับ Division Survivors ตรงนี้แล้วนั้น มันก็พอไขข้อข้องใจให้เราได้แล้วว่าในส่วนของหิมะที่เขาจะเอามาใส่ในเกม Division ภาค 2 นั้น มันไม่ได้อยู่ในตัวเกมหลัก แต่มันอยู่ในเกมโหมด Survivors ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับ Gamescom ในครั้งนี้เขาไม่ได้มี gameplay เอามาโชว์ให้ดูว่าเกมโหมดนี้หน้าตาจะเป็นยังไงสำหรับ Division ภาค 2 ซึ่งจาก Artwork นั้นเราก็พอดูแล้วว่ามันจะครอบคลุมพื้นที่ในวอชิงตัน DC ยกตัวอย่างเช่น Lincoln Memorial และ Capitol Building แบบนี้เป็นต้น สำหรับข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับเกมโหมด Survivors ของเกม Division ภาค 2 นั้นเราจะได้อัปเดตมันอีกที หลังมีนาปีหน้าหรือว่าหลัง 10 ปี Anniversary ยังไงก็ต้องคอยติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับสรุปการแถลงข่าวของเกม Division Franchise ในงาน Gamescom กับผมทาชิในวันนี้ ยังไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวพวกผมทาชิมาในวันหน้าวันนี้เคยลาไปก่อนนี้กราบเลยครับ